ขอน้อมกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขออำนวยพรและเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน รายการ จากพุทธภูมิถึงสุวรรณภูมิ วันนี้กระผมและอาตมาภาพพระอาจารย์วิเชียรเจ้าวาดวัดไทยเวรุวันมหาวิหารหรือวัดไทยสิริราชคฤห์ นครราชคฤห์รัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย จะได้ปรารภถึง กรุงสุโขทัย พร้อมทั้งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา เป็นที่ทราบกันดีว่า กรุงสุโขทัยหรืออาณาจักรสุโขทัยนั้น ถือว่า มี ความเจริญรุ่งเรืองและก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อันยาวนานซึ่งอยู่ในพุทธศตวรรษที่ 18 ก็โดยประมาณพ.ศ. 1825 โดยประมาณ ซึ่งประวัติ โดยรายละเอียดต่างๆนั้นท่านที่สนใจสามารถที่จะ พิมพ์คำว่าการสถาปนากรุงสุโขทัยหรืออาณาจักรสุโขทัยหรือพระพุทธศาสนาในยุค อาณาจักรสุโขทัยใน Google เข้าไปได้ซึ่งก็มีครูบาอาจารย์ หลายคนหลายท่านได้ปรารภได้กล่าวซึ่งมีรายละเอียด มากมายอยู่แล้ว ในที่นี้จะขอปรารภ ในมุมที่ให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดความ สำนึกรู้สึก แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจว่าการที่ชนชาติไทยของเราเนี่ย ได้เจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับ ถือว่าอาณาจักรสุโขทัยเป็นช่วงที่แสดงออกถึงความเป็นชาติไทย เพราะว่า ภาษาไทยเกิดขึ้น ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงนั้นก็เป็น องค์พระมหากษัตริย์ นะเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่3ในอาณาจักรสุโขทัย ซึ่ง เป็น พระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิต ซึ่งพ่อขุนศรีอินทราทิต นั้น ก็คือพระราชบิดาของพ่อขุนรามคำแหงนะครับส่วนพระราชบิดา ปฐมกษัตริย์องค์ที่1ก็คือพ่อขุนบางกลางเท่า นะ จากการที่ ได้มีโอกาสไป ดู จังหวัดสุโขทัย ในปัจจุบันนี้เราจะได้เห็น วัดวาอารามซึ่งมีความเก่าแก่ นะความเก่าแก่ ของวัดวาอารามหลายๆวัดโดยเฉพาะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ อำเภอศรีสัชนาลัย และก็วัด วัดศรีชุม อำเภอศรีสัชนาลัย แล้วก็มาที่อำเภอเมืองก็คือวัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ได้เห็นซากปลักหักพัง ตัวอาคาร โบสถ์วิหารลานพระเจดีย์แล้วก็รอบๆบริเวณนั้น ซึ่งมีมากกว่า400วัด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากว่า ความศรัทธาแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ในอาณาจักรสุโขทัยซึ่งมีทั้งหมดโดยประมาณ9รัชกาลหรือ9พระองค์ นะซึ่งมีการรับสืบทอดสืบเนื่องมาตามลำดับ นะโดยเฉพาะ นะพระมหาธรรมราชาที่1หรือพระมหากษัตริย์องค์ที่6แห่งกรุง สุโขทัยองค์ที่7องค์ที่8องค์ที่9เนี่ย ก็ล้วน นะล้วนที่ว่าศรัทธาในพุทธศาสนา หลักฐานที่ปรากฏในยุคเริ่มต้น ระหว่างความเจริญของกรุงสุโขทัยนั้น ซึ่งถือว่า ตั้งอยู่ใน พื้นที่ ของแม่น้ำยม ซึ่งก็คือจังหวัดสุโขทัยณปัจจุบันนี้ สิ่งที่น่า ที่จะต้องศึกษาก็คือว่าองค์พระมหากษัตริย์นั้น ได้ทุ่มเท นะ ทั้งชีวิตที่จะศึกษา หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นการสืบ เจตนารมณ์ ของพระเจ้าโศกมหาราชเลยทีเดียวโดยเฉพาะในยุคของพ่อขุนรามคำแหงนั้น วันพระ แรม8ค่ำขึ้น8ค่ำ วันพระ แรม14ค่ำหรือขึ้น15ค่ำเนี่ย พระองค์จะทรงเชิญชวนชักชวน แล้วก็ รวม ข้าราชบริวารหรืออำมาตย์ข้าราชบริวารหรือหน่วยราชการเนี่ย ให้พากันเข้าวัดฟังธรรม รักษาศีล วันธรรมดารักษาศีล5วันพระก็รักษาศีล8แล้วก็เชิญชวนชักชวนผู้คนเนี่ย ให้ยินดีในธรรม ยินดีในการรักษาศีลยินดีในการเจริญภาวนาและที่สำคัญก็คือว่ายินดีในการที่จะศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนสร้างวัดวาอาราม ในแผ่นดินของพระองค์ และ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนั้น พระองค์เปิดโอกาสให้ อาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ที่มีความ ทุกข์ร้อนใจ ได้มีโอกาสเข้าเฝ้า เรียกว่าร้องทุกข์ด้วยการ เอากระดิ่งแขวนไว้ที่หน้าพระลานหลวงหรือหน้า พระแท่นมนังคศิลา ซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่า เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามา กล่าวโทษร้องทุกข์โดยประการต่างๆเรียกว่า มีพระเมตตาบารมีที่จะให้โอกาส ทุกคน ได้เข้ามา ถวายฎีกาหลวงถ้าพูดภาษาปัจจุบันก็เรียกว่าถวายฎีกาหลวง ให้พูดถึงความทุกข์ความยากความลำบากชีวิตความเป็นอยู่ ของแต่ละคนเรียกว่าอาณาประชาราษฎร์ มีทุกข์อะไรสามารถที่จะมาปรับทุกข์หรือ เล่าความทุกข์เล่าปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินชีวิตนะ ให้ฟังได้ นะคำว่าถวายให้พระราชาให้พระเจ้าอยู่หัวรับฟังได้โดยตรง พระองค์ก็สามารถรู้ ความสุขความทุกข์ของประชาชนแล้วก็แก้ปัญหาอย่างตรงจุด นะ แล้วก็ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงนั้นถือว่าเป็นตัวอย่าง ของพระราชาของพระมหากษัตริย์เพราะว่าพระองค์ทรงทศพิธราชธรรม และที่สำคัญก็คือเปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นได้ ใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินเนี่ยอย่างเท่าเทียมกัน ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ใครใคร่ค้าค้าใครใคร่ ใครใคร่ขายขาย อันนี้ถือว่าเป็นอิสระ ไม่ เรียกว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ไม่มีขโมยขโจรไม่มีผู้ร้ายถึงแม้หากว่ามีก็คงจะ มีการ ลงโทษ ให้เหมาะแก่โทสานุโทษของแต่ละคนแต่ละคน และในยุคของพระองค์นี้เอง ที่ได้คิดค้นอักษรไทยขึ้นมา อักษรไทยก็คือภาษาไทยที่เรารู้ณปัจจุบันนี้ นะซึ่งพยัญชนะไทยสระไทย ซึ่ง ในสมัยนั้นเรียกว่า ลายสือไทย แล้วก็มีการบันทึกลงในศิลาจารึกศิลาก็คือ แผ่นหินแผ่นหินนั่นคือแผ่นหินทรายแดง ซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีปรากฏ ให้เราได้ไปศึกษานะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย และ ภาพที่ประทับใจก็คือการวางผังเมืองวางแผนเมืองในการแก้ปัญหา น้ำท่วม ในการช่วยเหลือการเกษตร ในการ บริหารกิจการการค้าการขายเรียกว่าชีวิตความเป็นอยู่ปากท้องของประชาชน นะ ปกครองแบบที่เรียกว่าพ่อปกครองลูก เพราะฉะนั้นในอาณาจักรสุโขทัยในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงจึงเป็นแบบอย่างที่ให้อาณาประชาราษฎร์ประชาชนนี้มีความรู้สึกรักเคารพพระองค์ อย่างอบอุ่นเลยทีเดียว จึงอยากจะให้เราท่านทั้งหลายในฐานะที่ ได้รับความสุขความสบาย ต่อยอด คือได้มองเห็นภาพรวมของอาณาจักรสุโขทัยและก็ทุกยุคทุกสมัยถึงแม้จะมีการ ยึดอำนาจ ปล้นอำนาจแต่ก็นโยบายในการบริหารจัดการ ประเทศหรืออาณาจักรในสมัยนั้นยังคงอยู่ก็คือพระราชาทุกๆพระองค์พระองค์ทรงอทศพิธราชธรรม โดยเฉพาะในเรื่องการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีการเชิญ พระสังฆนายก หรือพระเถระพระมหาเถระผู้มีความรู้ความสามารถผู้ทรงพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกมาจากเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นจุดที่พระพุทธศาสนา จากอินเดียจากลังกาได้มาเจริญรุ่งเรืองในอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งย้อนหลังไปเป็นพันปีเลยทีเดียว ถ้าเราพูดถึงยุคพระเจ้าโศกมหาราชก็อยู่ในยุคพ.ศ. 235 เป็นต้นมาซึ่งก็ห่างกันมากโดยประมาณก็ เป็นพันปีเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามการที่พระองค์ได้ กราบอาราธนานิมนต์ พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงพระธรรมวินัยและก็พระไตรปิฎกซึ่งมาจาก สืบทอดมาจากศรีลังกานั้นซึ่งถือว่าศรีลังกานั้นมีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองในทางพุทธศาสนาในการทำ สังคายนาครั้งที่5สังคายนาครั้งที่6ถือว่าคัมภีร์พระไตรปิฎกนั้นยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมด ดังนั้นพระองค์ก็ เชิญ พระมหาราชครูพระสังฆนายกจากแผ่นดิน ศรีวิชัย มาให้ความรู้เรียกว่ามาประดิษฐาน พระพุทธศาสนาที่ อาณาจักรสุโขทัย ให้เจริญรุ่งเรืองปัจจุบันนี้ นะ คำว่า สุโขทัยถ้าแยกศัพท์ก็เรียกว่าสุขะบวกกับอุทัยอุทัยแปลว่าแสงเรืองรองของพระอาทิตย์ สุขะก็หมายความว่า เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงขึ้นมา ก็จะได้รับแต่ความสุข เหมือนกับเราตื่นเช้าขึ้นมา เห็นพระอาทิตย์รุ่งอรุณแล้วชีวิตก็มีความหวัง เพราะว่าแสงแห่งพระอาทิตย์ซึ่ง คำว่าอุทัยเนี่ยคือแสงแห่งพระอาทิตย์เนี่ยจะส่องสว่างให้ความสุขแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายแก่พืชทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ดังนั้นคำว่าสุโขทัยจึงเป็นชื่อที่เป็นมงคลอย่างสูงยิ่ง การบริหารจัดการอาณาจักรสุโขทัยยืนยาวสืบทอด มาจนถึง9ราชการ และ ก็ได้ ยอม คำว่ายอมก็คือยอมมา รวมกับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ซึ่งก็เป็นเหตุให้ เราท่านทั้งหลายได้ทราบว่าเมื่อมีความเกิดขึ้นก็มีความตั้งอยู่แล้วก็มีความเสื่อมไปแต่ความเสื่อมไปของอาณาจักรสุโขทัยนั้น คุณธรรมวัฒนธรรมนั้นยังอยู่เพียงแต่รู้จักตัวเองว่า ในยุคนั้นในช่วงนั้นอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาซึ่งมีกำลังมากกว่ามีความเจริญมากกว่าแล้วก็ยอมอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ ยอมเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรของกรุงศรีอยุธยา ดังนั้นในที่นี้จึงอยากจะกล่าวว่า ผู้บริหารราชการแผ่นดิน ข้าราชการ อำมาตย์ ตลอดทั้งแบบว่า ผู้ที่มีความประสงค์อยากจะพัฒนาบ้านเมือง ในสมัยปัจจุบันนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรือง ให้มีความสุขให้มีความอบอุ่น เหมือนกับยุคเริ่มต้นของการ สถาปนากรุงสุโขทัยสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษา บทบาท ขององค์พระมหากษัตริย์และการบริหารราชการแผ่นดินในยุคกรุงสุโขทัย ในเรื่องของพระพุทธศาสนา ถ้าพระภิกษุสงฆ์สามเณรในสมัยปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะระดับพระสังฆาธิการทุกรูปหากจะจัดเวลาได้ ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยหรือทุกภาคการปกครองคณะสงฆ์เนี่ย จัด ให้พระสังฆาธิการทุกรูปไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด ให้มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดสุโขทัย ไปจัดอบรมไปจัดสัมมนาหรือฟื้นประวัติศาสตร์ของกรุงสุโขทัยขึ้นมา แล้วค่อยแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ส่งไป ปกครองยังวัดต่างๆเชื่อแน่ว่า จะเป็นการฟื้นฟูประวัติศาสตร์ ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นคุณค่าว่าการสร้างวัดในสมัย สุโขทัยเป็นอย่างไรสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์ ซึ่ง มีการแบ่ง อย่างเป็น เรียกว่า แบ่งพระคือฝ่ายอรัญญวาสีและฝ่ายคามวาสีฝ่ายอรัญญวาสีก็เรียกว่าพระที่ชอบอยู่ป่าตามป่าตามเขาเรียกว่าวัดป่า ส่วนคามวาสีก็แปลว่าวัดที่อยู่ในเมือง ควรจะจัดยังไงสร้างยังไงวางผังยังไงโดยเฉพาะผังของการสร้างวัด ถ้ามีโอกาสแล้วไปก๊อปปี้ไปศึกษา ที่ศรีสัชนาลัย แล้วก็ไปดูความศรัทธาที่บรรพบุรุษของเราสร้างวัดวาอาราม โดยเฉพาะที่ วัดมหาธาตุหรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุอำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งปัจจุบันนี้มีซากปรักหักพังของประวัติศาสตร์ให้เราได้ศึกษา พระพุทธรูป ปางสุโขทัย พระพุทธรูปปางพระร่วงโรจน์ฤทธิ์เป็นยังไง จะเป็นเหตุให้ บุคลากรทางศาสนาของเราในยุคปัจจุบันนี้ ได้เกิดความ รู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็เกิดความที่เรียกว่ามีพลัง ที่จะดูแลรักษาพระศาสนาแม้กระทั่งในกลุ่มราชการก็ ควรที่จะไปเสริมไปเพิ่มไปเติมพลัง ของ อาณาจักรสุโขทัย ให้กลับฟื้นขึ้นมาในดวงจิตดวงใจเพื่อที่จะ พัฒนาบ้านเมืองของเราให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกับในสมัยอาณาจักรสุโขทัย ดังนั้นวันนี้ขอ อนุโมทนา กราบขอบพระคุณ นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรสุธี เจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวี นะสุวิทย์ปิยวิชโชหรือท่านปิยโสพลเปรียญธรรม9ประโยค ซึ่งได้อำนวยความสะดวกได้ จัดให้มีรายการนี้ขึ้นมา ก็กราบขออนุโมทนาบุญเพื่อเสริม เพิ่มสติปัญญาให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะคนไทยของเราไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือ อยู่ทั่วทุกมุมโลกที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง แม้กระทั่งพี่น้องชาวลาวชาวกัมพูชาถ้าหากว่า มีโอกาสติดตาม นะ รายการจากพุทธภูมิถึงสุวรรณภูมินี้ก็เชื่อแน่ว่าจะได้ ความรู้เพื่อพัฒนาการศึกษาและก็การปฏิบัติ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ได้ นะ เพิ่มยกระดับปรับฐานะขึ้นมาอีก ดังนั้นขออนุโมทนาบุญและก็ขอแผ่ส่วนบุญนี้จงถึงซึ่ง บรรพบุรุษทั้งหลายที่ท่านดูแลรักษาพระพุทธศาสนามาตามยุคตามสมัยตามลำดับ เป็น100 ปี500 ปี 1,000 ปี 1,500 ปี 2,000 ปี แล้วก็ 2,565 ปีจนมากระทั่งถึงรุ่นเรา ให้พุทธศาสนาจงตั้งมั่นในผืนแผ่นดินสยามและแผ่นดินไทยนี้ และก็แผ่ส่วนกุศลให้ท่านทั้งหลาย บรรพบุรุษของเรา ที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและปรารถนาให้เราท่านทั้งหลาย ได้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ในสถานการณ์โควิดนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขออำนวยพรและเจริญพร